ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะจะมาชวนเด็กๆนะคะทำการทดลองไอศครีมแช่เย็น ไอศครีมแช่แข็งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นิคอนสวัสดีครับก่อนน้องนิคอนสวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับโอเค
อุปกรณ์ที่ใช้นะคะเด็กๆ ง่ายๆเลยค่ะ เกลือค่ะ สามารถหาได้ที่บ้านของเด็กๆค่ะ แล้วก็นมกล่องค่ะเด็กๆ จะใช้เป็นนมโรงเรียนที่คุณครูแจกให้ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำแดงเฮลส์บลูบอยค่ะ บ้านใครมีใส่น้ำแดงหรือน้ำเขียวก็ได้นะ ถ้าไม่มีไม่ใส่ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ถุงซิปล็อกค่ะ ที่คุณครูแจกให้ และสุดท้ายเลยคือน้ำแข็งค่ะเด็กๆ
เรามาดูวิธีขั้นตอนนะคะในการที่จะทำไอศครีมหวานเย็นแสนอร่อยนี้นะคะ
ขั้นตอนแรกในการทำนะคะ เราจะผสม นมเย็นในแก้วก่อนนะคะ อันดับแรกให้เด็กๆเตรียมแก้วและช้อนค่ะ เราจะเทน้ำแดงนะคะ ลงไป เด็กๆจะใส่ตามความชอบของเด็กๆเลยนะคะ ถ้าชอบหวานก็ใส่มากหน่อย ถ้าชอบไม่ค่อยหวานก็ใส่นิดเดียวนะคะ ช้อนเล็กๆค่ะ จากนั้น เทนมกล่องลงไปค่ะ คนให้ น้ำแดงละลายนะคะ หลังจากนั้นเราจะใช้นมเย็นที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ย เทใส่ถุงซิปล็อก เทลงไปนะคะ เทสัก ครึ่งแก้วนะคะ เราแบ่งเป็น2ถุงนะคะ หลังจากนั้นให้เด็กๆรีดอากาศให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะ รีดอากาศออกจากถุงแล้วก็ปิดถุงซิปล็อกให้สนิทค่ะ เรามาเทใส่ถุงที่2กันนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยจับนะคะ หลังจากนั้นก็รีดอากาศออก แล้วก็ปิดถุงซิปล็อกให้สนิทค่ะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำถุงซิปล็อกเนี่ยใส่ลงไปแช่ในน้ำแข็ง แต่ในน้ำแข็งนี้นะคะ คุณครูจะโรยเกลือลงไปค่ะ น้ำแข็งนี้คุณครูเอ๋ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ 1 ถุง 9 บาทค่ะเด็กๆ แล้วก็ใส่เกลือลงไป 1 ถุงนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เกลือจะช่วยให้น้ำแข็งเนี่ยเย็นมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้นมเย็นของเราเนี่ยแข็งตัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านมเย็นเนี่ยจะแข็งตัวจริงหรือเปล่า พอใส่ลงไปเสร็จแล้วคนนิดนึง แล้วก็นำถุงเนี่ยแช่ลงไปนะคะ หลังจากนั้น ขั้นตอนนี้เด็กๆเขย่าเลยค่ะ เขย่าหมุนกะละมังแบบนี้นะคะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ 10-15 นาทีเพียงเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวเรามาดู นมเย็นที่อยู่ในถุงนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร มาแล้วค่ะเด็กๆ หลังจาก 15 นาทีผ่านไปนะคะ เรามาดูกันค่ะ นี่ไง ไอศกรีมหวานเย็นที่คุณครูใส่ลงไปในน้ำแข็งเมื่อสักครู่นี้ หลังจากที่คุณครูเขย่าเขย่าผ่านไป 15 นาที เรามาดูกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไรดีนะ เดี๋ยวคุณครูจะลองเทใส่ถ้วยให้เด็กๆดูนะคะ จากตอนแรกที่เป็นน้ำเหลวๆนะคะ ตอนนี้กลายเป็นไอศกรีมหวานเย็น โห อร่อยมากแน่ๆเลยค่ะเด็กๆ กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะ
เรามีผู้ชิม อร่อยไหมคะ
เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมน้ำหวานเย็นจึงกลายเป็นน้ำแข็งได้ ก็เพราะว่าเมื่อเราใส่น้ำหวานลงในถุงซิปล็อกแล้วปิดปากถุงนำไปใส่ในถังที่มีน้ำแข็งโรยเกลือไว้ แล้วหมุนส่ายไปส่ายมาเพื่อให้เกลือละลายไปทั่วถังน้ำที่ทำเช่นนี้ก็เพราะว่าเกลือจะไปดูดความร้อนมาจากน้ำแข็งทำให้น้ำแข็งนั้นมีอุณหภูมิต่ำกว่าเดิมแล้วก็เลยทำให้น้ำหวานที่อยู่ในถุงของเราเนี่ยแข็งตัวขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ได้ไอศกรีมแสนอร่อยนั่นเองค่ะเด็กๆ กิจกรรมส่งคุณครูวันนี้ให้เด็กๆและผู้ปกครองทดลองทำไอศกรีมหวานเย็นแล้วถ่ายเป็นคลิปวิดีโอหรือภาพถ่ายส่งมาในกลุ่มโปรเจกต์นะคะ